ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสะนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะ ก็บาบี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บาบี้เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการให้คำปรึกษา รักสามเศร้านะคะ Twin Flame Soulmate นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการดึงแฟนเก่ากลับมาสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามและยังไม่อยากพลาดคอนเทนต์นี้นะคะ ดังนั้นให้รีบกดติดตามได้เลยนะคะ ส่วนคนที่อยากดึงแฟนเก่ากลับมาผูกจิตผูกรักแก้กรรมความรัก เรียนไพ่ยิปซีนะคะ หรือว่าดูดวงเครื่องราง ใครสนใจนะคะ จัดโปรโมชั่นน้องแมวก็คือหาเงินไปรักษาน้องแมว ซึ่งลด 50-70% แล้วแถมนะคะ มูลค่า 3,000 บาทบวกบวกบวกนะคะ ใครที่อยากได้ของแถมอยากได้ส่วนลด แอดไลน์มาได้เลยที่ LINE @barbiechisa นะคะ แล้วก็มีระบบผ่อนจ่ายด้วยสำหรับคนที่อยากผ่อนนะคะ แล้วบอกเลยว่าราคาเนี่ยไม่แพงด้วย เพราะว่าเราลดราคาให้แบบมากที่สุดเลยในรอบ 10 ปีนะคะ แล้วก็แถมด้วยนะคะ อันนี้คือแถมเยอะที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าจะระดมทุนไปช่วยน้องแมวนะคะ หาเงินรักษาน้องแมวเนาะ ถือว่าได้ทำบุญด้วยกันด้วยนะคะ ก็ทักมาก่อนสิ้นเดือนหรือต้นเดือนก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะปิดรับแล้ว อาจจะรอแบบคนที่เงินเดือนออกอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ ให้รีบทักมานะคะ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ โอเค สำหรับไพ่ RanddomReading คลิปนี้นะคะ ไพ่ The Lover นะคะ คุณอาจจะได้เจอความรักที่ แบบคุณรู้สึกว่าคุณเหมือนตัวคุณเองอะสัมผัสได้นะคะ เป็นเซนส์ข้างใน แต่ว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้รู้ ลึกๆแบบว่าเฮ้ยสิ่งที่เรารู้สึกอะเรามโนไปเองไหม หรือว่าเราเซนส์เรามันแม่นจริงๆอะเพราะว่าคือบางคนก็ไม่ได้เป็นหมอดู หรือบางคนก็ไม่ได้ รู้อะไม่ได้รู้ว่าตัวเองอะมีเซนส์ขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่าเราอะถ้ารู้สึกในสัญชาตญาณแล้วก็ความแปลกนะคะ ที่เราสังเกตตัวเราเองนะ พี่บอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะ รู้สึกว่าตัวคุณเองอะค่ะ เจอเนื้อคู่แล้วนะคะ ตัวคุณเองอะเจอเนื้อคู่แล้ว The Lover นะคะ แบบ รู้สึกว่าตัวเราอะได้เจอเนื้อคู่หรือได้เจอคนที่แบบคนที่ใช่แล้วนะคะ แต่ประเด็นน่ะมันขึ้นไพ่รอ นั่นหมายความว่า คุณอาจจะยัง ไม่ได้คบกับเขานะคะ หรืออาจจะเลิกกันไปแล้วนะคะ เหมือนเราเจอเนื้อคู่แล้ว แต่ว่าเราเลิกกันไปแล้วนะคะ หรือ คนโสดก็อาจจะรู้สึกว่าเออเนี่ย มันได้เจอคนที่ถูกใจแล้ว แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคู่หรือเปล่านะคะ แต่คิดว่า อีกไม่นานแหละนะคะกำลังรอเนื้อคู่อยู่ ซึ่งมันเป็นไพ่ของคนที่รอนะคะ หรือคุณอาจจะ รู้สึกมั่นอกมั่นใจแหละว่าเรารักใครสักคนนึงแล้วคือมั่นใจว่าคนเนี้ยคือมันต้องเป็นพรหมลิขิตอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะมันรู้สึก ว่ามันมีอะไรพิเศษกว่าคนปกติอะแต่เราไม่มั่นใจว่าเขาคือคู่หรือเปล่านะคะสามารถทักมาหลังไมค์นะคะมาปรึกษาอาจารย์ได้อาจารย์จะบอกตรงๆเลยนะว่า twin flame เปล่า soulmate เปล่าหรือว่าเป็นคู่จรหรือว่าเป็นคู่กรรมนะคะจะแยกให้เลยนะบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะคะ นะมาดูกันต่อนะคะมาดูกันต่อเพราะว่าอาจารย์จะบอกทุกคลิปนะถ้าคุณลงทุนกับคนที่ไม่ใช่คู่ คุณมีโอกาสเสียเวลาเสียใจแล้วก็เสียเงินนะคะ มาดูกันต่อนะคะมาดูกันต่อนะ แล้วยังไงต่อขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Knight of Pentacles 7ดาบ2ถ้วย Judgment Hangman อ่ะ ยืนยันเลยนะคะ คุณ รู้สึก ว่าคนนี้คือคู่ คุณ รู้สึก ว่าคนนี้คือคู่ของคุณ แต่คุณ ไม่ชัวร์นะคะ จะบอกว่าบี้มั่นใจเลยว่าถ้าตัวคุณมีงบประมาณหรือว่ามีกำลังที่อยากจะดูดวงนะ บี้มั่นใจเลยว่าคุณอยากจะมาปรึกษาอาจารย์แบบให้มัน รู้แล้วรู้รอดไปเลยว่า คนนี้ใช่คู่หรือเปล่าเพราะว่าคือมันสับสนในใจนะคะมันสับสนในใจมา แบบ ตลอดเวลานะคะเพราะว่า สิ่งที่เรารู้สึกอะคือเราอาจจะไม่ได้เป็นคนมีเซนส์หรือเป็นคนมีเซนส์ก็ตามแต่ว่า เรารู้สึกว่าคนนี้มันพิเศษแล้วคนนี้มันตัดไม่ลงนะคะ แล้วบี้บอกเลยว่าเขาคนนี้นะคะอาจจะคบซ้อนนะบางเคสนะเท่านั้นนะคะ คนคนนี้คบซ้อนคบคุณแล้วก็คบอีกคนหนึ่งด้วยแต่แปลกมาก ปกติแล้วคุณจะไม่ยอมให้ใครปกติคุณจะไม่แบบยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการผิดศีลธรรมข้อ3ปกติคุณจะรู้สึกว่าคุณมีศักดิ์ศรีมากๆแล้วคุณจะไม่ยอมใครเลยนะคะนิสัยของคุณคุณจะเป็นคน มีศักดิ์ศรีมากแล้วคุณจะไม่ยอมใครเลยนะคะ ทีนี้ Judgment คุณรู้สึกว่ามันเป็นกรรมนะคะ เป็นกรรมแล้วก็มันก็มีความเป็นคู่ กรรมคืออะไร ที่ทำให้คุณทุกข์ทรมานนะคะ เพราะว่าบี้บอกแล้วว่าต่อให้คุณเป็นคู่กันนะคะ ในกรณีนี้ ต่อให้คุณกับเขาเป็นคู่กัน แต่คุณกับเขาไม่ได้ลงเอยกัน นะคะ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงแบบ รอนะคะ จะต้องอาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้นะคะ คุณรอ ให้ ถ้าเรียกภาษา twin flame เขาเรียกว่า reunion นะคะ รอให้คุณกับเขาเนี่ยได้ reunion กัน หรือรอให้คุณกับเขาเนี่ยได้กลับมาคบกันนะคะ เพราะว่าคุณเองรู้สึกว่า เอาจริงๆตั้งแต่เกิดมาในชีวิต รู้สึกว่าไม่เคยแบบเจอใครที่ มัน spark ขนาดนี้ มันรู้สึกแบบ เข้าถึงจิตวิญญาณขนาดนี้ มันรู้สึกมันใช่ขนาดนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณแบบ ไม่เคยเจออะรู้สึกว่าคนนี้มันมีอะไรที่แบบพิเศษนะ ทั้งที่นิสัยคนนี้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าตรงไหม บี้มองว่าคนคนนี้มีความเจ้าชู้นะคะ คนคนนี้มีความเจ้าชู้ แต่คุณเองเหมือนกับ ไม่เข้าใจตัวเองนะคะ ว่าทำไม ถึง เขาเรียกว่าอะไรอะทำไมถึงยอมให้คนนี้ ทำไมถึงรู้สึก โหยหาคนนี้ เป็นพิเศษนะคะ ทำไมถึงรู้สึกว่าเราอะรักเขา แป๊บนึงนะ บี้กำลังวิเคราะห์อยู่ว่า บางเคสอะคุณกับเขา เหมือนทำงานร่วมกันน่ะ เหมือนทำงานร่วมกันแล้วก็คุณกับเขาอะ เหมือนมันมี การที่จะต้องดิวงานดิว อะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้แบบ ต้องเจอกันน่ะ ต้องเจอกันอยู่เรื่อยๆนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ ครอบครัว เอาจริงไหม ตั้งแต่ที่คุณเกิดมาในชีวิตนะ คุณไม่เคยเห็นภาพแบบ งานแต่งงานกับใครเลยนอกจากคนนี้ แบบรู้สึกว่ากับคนเนี้ยคุณอยากแต่งงาน ด้วยนะคะ อยากแต่งงานด้วยแบบมองเห็น ภาพในอนาคตร่วมกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแบบ บางคนอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย ก็อยากจะบินนะคะ อยากจะบินไปหา อยากจะแบบไปเจอ อยากจะอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แปดดาบ แปดดาบคือไพ่ของ การลืมไม่ได้นะ ซึ่งบี้ถึงมุ่งมั่นไปในเชิงแบบคนที่เป็นแฟนเก่ากัน คนที่เคยเลิกกันนะคะ แล้วก็อาจจะมาไปในความสัมพันธ์กันตลอด ซึ่ง อย่าว่าแต่ตัวคุณนะ ตัวคุณเองอะ บางครั้งก็เหลืออดกับเขาเหมือนกัน หมายถึงอะไร หมายถึงว่าบางทีตัวคุณเองก็รู้สึก ไม่โอเคกับเขาเหมือนกัน ใช่ไหม พอคุณไม่โอเคกับเขาใช่ป่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า คุณพยายามที่จะ move on นะคะ แป๊บหนึ่งอาจารย์เพ่งอยู่นะคะ พยายามที่จะ move on พยายามที่จะแบบ เอาเขาออกจากชีวิตนะคะ ก่อนหน้านี้นะ แต่พอมันออกไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าตัวเขาจะ ไม่ move on จากคุณนะ ตัวเขาเองก็เหมือนกันนะคะ ตัวเขาก็พยายามที่จะแบบ move on จากเรา หรือพยายามที่จะไม่หมกมุ่นในเรื่องของเรามากจนเกินไป แล้วก็ด้วยพื้นฐานนิสัยของเขานะคะ โดยส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ 100% คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะคะ พูดตามตรงเลยว่าคนเนี้ยเขาจะมีใครก็ได้ เขาจะคบกับใครก็ได้ เขาจะอยู่กับใครก็ได้ แต่เขาเลือกคุณ นะคะ แต่เขาเลือกคุณ ดังนั้นแล้วเนี่ย มันแปลกไหมล่ะ คุณรู้สึกว่ามันแปลกไหมล่ะ ที่ทำไมเรามีอะไรดีหรอ ทำไมคนคนนี้เขาถึงลืมเราไม่ได้ แล้วก็เขามีอะไรดีหรอ ทำไมเราถึงลืมเขาไม่ได้นะคะ มันเป็นประมาณนี้เนาะ ก็นั่นแหละ นั่นคือวิธีการเช็คนะคะว่า คนเราอ่ะ ไม่ว่าต่อให้ไม่ได้เป็นหมอดูนะ มนุษย์ทุกคนน่ะ ก็ย่อมมี เซนส์นะคะ ย่อมมีเซนส์ว่าคนเนี้ยใช่หรือคนเนี้ยไม่ใช่ แต่ถามว่าจากประสบการณ์ บางครั้งเราก็มโนเองก็มีนะคะ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ การที่เรามโนเองมันเกิดจากการที่เราเจอ twin fault คนที่เป็นเนื้อคู่หลอก หรือว่าคนที่เป็น twin flame หลอกก็มีนะคะ บางทีเราอาจจะคิดว่าคู่กรรมเป็นคู่เราก็มีนะ อย่างที่อาจารย์เจอก็มีนะคะ ดังนั้นอาจารย์ถึงแบบถ้าใครอยากรู้เรื่องเนื้อคู่นะ ลงทุนมาแค่ครั้งเดียวนะคะ คุณจะรู้ไปตลอดไปถูกไหม คุณจะได้ไม่ต้องสับสน คุณจะได้ไม่ต้องเดาผิดทาง แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลากับคนที่มันไม่ใช่คู่ถูกไหมคะ ทีนี้ก็คุณกับเขามันก็พยายามตัดพยายามอะไรกันอะนะ มันสุดท้ายมันก็ไม่ได้เนาะ มันก็กาลเวลามันก็พิสูจน์มาในระยะหนึ่งแล้วแหละว่าเราคิดว่าคนนี้แหละใช่คู่ แต่เพียงแต่ว่าพลังงานของคุณอาจจะไม่เคยมาดูดวงกับบี้เลย หรืออาจจะไม่ปรึกษากัน มันเลยทำให้คุณแบบรู้สึกว่ามันข้างในมันก็ยังไม่มั่นใจ 100% อะ ว่ามันใช่หรือเปล่า คือก็ไม่อยากที่จะมโนไปเองเนาะ ก็ไม่อยากที่จะมโนไปเองนะคะ มาดูกันต่อนะคะ แล้วเขาล่ะ รู้สึกยังไงกับเรา สามดาบ มี่ว่าเขาเองก็เจ็บปวดนะ ตัวคนคนนี้เขาคบซ้อนไหม คุณเลิกกับเขาเพราะคุณจับได้ว่าเขามีมือที่สาม หรือคุณจับได้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว เขารู้สึกเสียใจเสียดายนะคะ คุณจบกันแบบกระทันหัน เขาจะบอกว่าแปลกมาก เขาเองก็เจ็บปวดไม่ต่างนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดเขายังลืมคุณไม่ได้นะคะ มันเป็นเหมือนพลังงานของคนที่จบกันแบบกระทันหันเลยอะ เดท คุณเคยคุยเรื่องของการแต่งงานไหมคะ หรือคุณเคยแต่งงานกันไหม The Tower บี้ว่าคุณสองคนน่าจะไม่ได้คบกันแล้ว มันเหมือนมันมีปัญหาแล้วมันเลิกกันไป แล้วมันรอการ reunion นะคะ รอการวนกลับมานะคะ คุณเองก็รอเขากลับมา เขาเองก็รอคุณกลับมา แต่ว่าประเด็นหลักๆเลยคือการที่เลิกกันไปแล้วมันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอะไปคบกับคนใหม่แล้ว หรืออาจจะมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็กลับไปเลือกคนเก่าของเขา แล้วสุดท้ายมันก็อยู่เป็น energy ของการรอ ก็คือเหมือนคุณภาวนาว่าถ้าวันหนึ่งเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ย เขาจะต้องแบบกลับมาหรือเราจะต้องได้คบกันนะคะ แล้วคุณเองก็เหมือนรอคนคนนี้อ่ะ เหมือนคุณมั่นใจอยู่ลึกๆอ่ะนะคะ ว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณอย่างแน่นอน แล้วคุณก็รอการกลับมาของเขานะคะ ยังรอด้วยความเต็มใจ ด้วยความทรมานเนาะ แล้วก็เปิดใจให้กับใครไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ energy ประมาณนี้ คบซ้อน2คนนะคะ เขาคบ2คน รักตัวเลือกใช่ไหม คุณเป็นคู่กันแน่นอนค่ะ การันตี 1,000,000%เคสนี้นะคะ ถ้าต้องการให้คนรักกลับมาสามารถผูกจิตหรือผูกรักได้ แต่สำหรับคนที่ผูกรักนะคะ แนะนำให้มาดูดวงกับอาจารย์ก่อนได้ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าคนที่เราคิดว่าเป็นเนื้อคู่อ่ะ มันจะเป็นจริงไหม เพราะนี่คือพลังงานแรนดอม แต่ถ้าตัวคุณอยากให้คนคนนี้เป็นคู่ของคุณจริงๆ แล้วคุณอยากน้อมรับคำทำนายในคลิปนี้ เพราะคลิปนี้มันเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ที่อาจารย์ตั้งใจทำเพื่อช่วยคนที่ไม่มีงบเนาะ แล้วก็อยากดูดวงกับอาจารย์ ถ้าคุณอยากให้พลังงานดวงนี้เป็นของคุณนะคะ นี่คือการอ่านแรนดอม คุณมีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์ที่ได้มาเจอกัน ขอให้คุณเขียนคำว่าน้อมรับคำทำนายนะคะ ถ้าคุณเขียนน้อมรับคำทำนายแล้วคุณ manifest นะคะ อาจารย์จะช่วยอธิษฐานให้คนคนนี้ อาจารย์จะช่วยอธิษฐานให้คนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะคะ ตามคำทำนายของไพ่นะคะ เขียนคำว่าน้อมรับคำทำนายแล้วก็บางคนอาจจะแชร์ประสบการณ์ด้านล่างด้วยก็ได้นะคะ เพราะนี่คือแรนดอมก็อาจารย์จะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เขียนคำว่าน้อมรับคำทำนายด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ ถ้าคุณอยากให้คนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะ <sighs> จะบอกว่าคุณตัดกันพยายามตัดเท่าไหร่ จะบอกว่าคุณเป็นคนพื้นฐานนะคะ คุณเป็นคนที่ใจแข็งมาก พื้นฐานคุณเป็นคนใจแข็งแล้วคุณเป็นคนเด็ดขาดมากๆ แต่กับคนนี้นะคะ เป็นข้อยกเว้นค่ะ คนนี้นี่คุณใจอ่อนมากๆนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเป็นห่วงเขา ทั้งๆที่เขาอาจจะทำไม่ดี ทำชั่ว ทำเลวใส่คุณ อาจารย์ต้องพูดตามตรง ทำดี ทำไม่ดี ทำชั่ว ทำเร็วใส่คุณนะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็รักเขา เอ็นดูเขาเสมอนะคะ สุดท้ายคุณก็รักเขา เอ็นดูเขาเสมอนะ ต่อให้เขาจะทำไม่ดี ทำชั่ว ทำเร็วกับคุณแค่ไหน คุณก็รักเขาเสมอนะคะ ดังนั้นก็ต้องยอมรับค่ะว่าเขาคือคู่ของเรานะคะ ต้องยอมรับขอให้คำทำนายนี้เป็นของคุณเช่นกันเนาะ มาดูไพ่อยากจะแนะนำว่าทำยังไงต่อนะ ก็คือสรุปเลยนะคะ สรุปเลยคือคลิปนี้คือคนที่เป็นคู่กันแต่มันยังไม่ได้ถึงโอกาสที่จะได้คบกัน เพราะมันมีเรื่องของบุคคลที่3เนี่ย เหมือนเขาน่าจะคบคนอื่นอยู่ หรือคุณอาจจะไปมีครอบครัวแล้วมัน ไม่ลงเอยกันสักทีเนาะ หรือเป็นพลังงานของคนที่เลิกกับแฟนเก่าแล้วก็อยากรอให้แฟนเก่ากลับมานะคะ ก็อย่างที่บอกว่าผูกจิตผูกรักได้นะคะ ในเคสที่คุณเป็นคู่กันสามารถทำได้อย่างแน่นอนเนาะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ หลังจากนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไร ก็ คืออาจารย์พูดตามตรง อาจารย์พูดเสมอนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นของคุณ คนที่คุณดิวอยู่หรือคนที่คุณรักนะคะ ข้อเสียของเขาเนี่ย คือข้อดีอะมีเยอะมากนะคะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขหลายๆอย่าง แต่ข้อเสียนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เขาเป็นคนเจ้าชู้นะ สิ่งที่จะเปลี่ยนเขาได้นะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนเขาได้ อาจารย์แนะนำแก้กรรม แก้กรรมคู่นะคะ แก้กรรมคู่ให้บุญสัมพันธ์ของเรามันตรงกัน และเขาประพฤติดีกับเราขึ้น นะคะ The Sun นะคะ ถ้าคุณแก้กรรมมันก็จะดีขึ้นนะ เพราะคนคนนี้เหมือนพื้นฐานเขาก็เป็นคนเจ้าชู้แล้วก็มันมีความไม่รู้จักพอนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดที่เขาหรอกเขาอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้อบอุ่นนะคะ แล้วก็มีปมในเรื่องของความรัก เขามีปมในเรื่องของความรักนะคะ เขาเลยจะต้องแบบเหมือน กลายเป็นคนแบบไม่รู้จักพอนะคะ มันเป็นปมในอดีตของแต่ละคนนะคะ มันลึกซึ้งเนาะ มันก็ต้องพูดในเคสส่วนตัวของกันและกันนะคะว่าต้องให้อาจารย์ส่องดูว่าปมของแต่ละคนมันคืออะไรนะคะ แต่เท่าที่ดูแรนดอมเนี่ยเขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวเนาะ อาจจะไม่ได้รับความอบอุ่นหรือว่าครอบครัวแยกทางนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เติมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มอะรู้สึกไม่พอก็เลยกลายเป็นคนเจ้าชู้เนาะ The Tower เขาเองก็รู้สึกผิดนะคะที่ตัดสินใจแบบจบกันแบบกระทันหันกับคุณนะ แต่มันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันชัดเจนมันไปต่อไม่ได้ ด้วยวัฒนธรรมด้วยภาษานะคะ ด้วยความต่างของอายุด้วยความต่างของฐานะและต่างๆนะคะ เขาต้องเลือกความถูกต้อง เขาต้องเลือกความถูกต้องหรือว่าเลือกสิ่งที่เหมาะสมกว่า เขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณนะ แต่ถามว่าเขาเสียใจไหม เขาบอกเลยว่าเขาเสียใจนะคะ เหมือนคุณกับเขาเนี่ยรอคอยโอกาสนะคะ รอคอยวันที่จะได้กลับมาคบกันนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้ามันมีอุปสรรค มีกรรมขัดขวาง มีบุคคลที่3ขัดขวาง แนะนำให้แก้กรรมความรักคู่นะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้างนะจ๊ะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง จะมีราศีกุมนะคะ ราศีกัน ราศีสิงห์ แล้วก็ไพ่สุดท้ายค่ะ อุ๊ย ราศีเมษนะคะ ราศีเมษ อันนี้เปิดไว้แล้วด้วย ราศีธนูไปเลยนะคะ วันนี้นะ จุกๆ โอเค ใครสนใจโปรน้องแมวนะคะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะคะ จัด ยืดขยายให้ต้นเดือนนิดหน่อยนะคะ ดังนั้นทักมาก่อนสิ้นเดือนได้เลยนะคะ มาเพื่อจองโปรไว้ก่อนนะ ผ่อนจ่ายได้ ทีนี้จะบอกว่า ฝากข้อคิดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือว่า ไม่แน่นะ คนที่คุณนึกว่าเป็นคู่เนี่ยเขาอาจจะเป็นคู่กับคุณจริงๆก็ได้ แต่ว่าการที่คุณเจอเขามันถูกที่แต่มันผิดเวลาไปหน่อย มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน แล้วก็ไม่ได้ลงเอยกันสักทีนะคะ ดังนั้นก็ลองไปแก้อย่างที่อาจารย์บอกดูนะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาความรักอะไรก็แอดไลน์มาปรึกษาส่งเรื่องราวมาปรึกษาอาจารย์ก่อนได้นะคะ สามารถส่งเรื่องราวมาได้เลยนะคะ ปรึกษาฟรีแต่ไม่ได้ดูดวงนะ ปรึกษาฟรีว่าต้องแก้ยังไงนะคะ นะ ตามนี้ไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย